งานที่สิได้คืออีกก็คือต้นพริกนี่ละเดี๋ยวสิหา ถังมาลง ไปทำงานกันละบ่ วันนี้ออกมาหลังบ้าน อัน ว่าสิมาตากผ้า มาเจอก้าพริกได้แบบพี่น้อง ก้าต้นพริกกำลังขึ้น เอามาเพาะไว้ โอ้สิได้หาอัน ดินมาขยายไหมจ๊ะ เนี่ยทุกอย่าง ทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จ ความสำเร็จก็คือความสุขของคนเนาะ สำเร็จแล้วก็มีความสุข รับลูกรับหลาน โอ้ยหมดเวลาเราติดเสียดายเด้ มองหาไอ้นู่นไอ้นี่สิมาขอคอมเมนต์คอมเมนต์เพื่อน สิมารับลูกรับหลาน โอ้ยหมดเวลาเราติดเสียดายเด้ มองหาไอ้นู่นไอ้นี่สิมาขอคอมเมนต์คอมเมนต์เพื่อน สิมาลองเอาไปปลูกเพาะดูให้มันต้นมันขึ้นเนาะ ตรงตอนนี้คือยังคือสิยังอันนี้บ่ได้ดอกจ้ะ ต้นมันยังเล็กอยู่เนาะต้อง อยู่กฎระเบียบอะไรเราของเรามันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเพราะมันเพจเพจใหม่ขาวสะอาดอยู่ ก็ไปเปิดไว้หาคอนเทนต์มาลงจังสิแม่จ้ะ เออกลายเป็นสนุกไปวันๆบ่ได้เมื่อใดบ่ได้ก็เออหางวกซ้ายงวกขวานำเย็นก็ไปรับอีน้อยๆแต่ว่าไอ้งานเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็คือนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสิ เข้าไปเยี่ยมพี่น้อง กล้าต้นพริกกำลังขึ้น เอามาเพาะไว้ โอ้สิได้หาอัน ดินมาขยายไหมจ๊ะ เนี่ยกัน แล้วก็มีเพื่อนได้คุย ไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ มีแต่อันนู่นให้คิดคอนเทนต์อันนี้ให้คิด มีงานให้ทำยุกยุกยิกโอ้พอถึงเวลา สวัสดีค่ะ พี่น้อง เฮ็ดหยังกันอยู่น้อไปไฮ่ไปนา ว่าจะไปปลูกหลายอย่างทั้งเม็ดบักฮุง ก็เลยไม่ได้ปลูก เอาไปปลูกหลังในกระถางฝนตกขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้เพาะ ไปอันเอา กระถางดินมาแล้วจะไปลงอันอยู่สวน สวนก็บ่ได้ไป ทุกคนนะคะทำแบบนี้ ใครยังไม่มีคนติดตามมาเด้อจ้ะ เข้ามาเลย เข้ามายายต้อย ยินดีจะตามไปส่งถึงบ้านเลย กัน แล้วก็มีเพื่อนได้คุย ไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ มีแต่อันนู่นให้คิดคอนเทนต์อันนี้ให้คิด มีงานให้ทำยุกยุกยิกโอ้พอถึงเวลาไปอยู่หลังบ้านหน้าบ้าน ไปตลาดไปซื้อของ หาตุนเสบียงหาแนวอยู่แนวกินไว้ ว่าจะไปปลูกหลายอย่างทั้งเม็ดบักฮุง ก็เลยไม่ได้ปลูก เอาไปปลูกแล้วคนนั้นสำเร็จคนนี้สำเร็จอ๋อข้าเจ้าคือเฮ็ดได้ข้าเจ้าคือเฮ็ดเป็น เฮาอยู่ซื่อๆเฮาก็เฮ็ดตามแม่นบ่ล่ะนี่คือกำลังใจแรงผลัก ว่าจะไปปลูกหลายอย่างทั้งเม็ดบักฮุง ก็เลยไม่ได้ปลูก เอาไปปลูกรับลูกรับหลาน โอ้ยหมดเวลาเราติดเสียดายเด้ มองหาไอ้นู่นไอ้นี่สิมาคอคอมเมนต์คอมเมนต์เพื่อนสิมาเพจเปิดค้างทิ้งไว้ยังไม่เข้าใช้ ก็เลยไปเปิดเออลองดูลองเข้าไปดูสิได้เพิ่มเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มมาเรื่อยๆเฮ็ดจังไดได้จ้ะ เอาละทีเนี้ย ก็ บัดนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆประสบความความสำเร็จคนคนนั้นสำเร็จคนนี้สำเร็จอ๋อเขาเจ้าคือเฮ็ดได้เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็น เฮาอยู่ซื่อๆเฮาก็เฮ็ดตามแม่นบ่ล่ะนี่คือกำลังใจแรงผลัก เพื่อนสำเร็จเราก็ยินดีด้วย มีความสุขนำมีกำลังใจด้วยมีแรงผลักดันด้วยขอให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ อีกอย่างนะ ก็ลองทำทำดูได้ก็ได้ไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเปิดคอมเมนต์ไปต่อไปแล้วก็กดติดตามเข้าไป เข้าไปดูในห้องเขาอีกห้องบ้านเขาไปเยี่ยมเขาฮอดบ้านพี่น้อง กล้าต้นพริกกำลังขึ้นเอามาเพาะไว้โอ้จะได้หาอัน ดินมาขยายไหมจ๊ะเนี่ยในกระถางฝนตกขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้เพาะ ไปอันเอา กระถางดินมาแล้วจะไปลงอันอยู่สวนสวนก็บ่ได้ไป แล้วก็เอ่อ อีกอย่างนะ ก็ลองทำทำดูได้ก็ได้ไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเปิดคอมเมนต์ไปต่อไปแล้วก็กดติดตามเข้าไป เข้าไปดูในห้องเขาอีกห้องบ้านเขาไปเยี่ยมเขาฮอดบ้านเขาก็ยังไม่มีคนติดตามเขาเข้ามาเราก็ เห็นเขาเข้ามาปุ๊บเราก็กด เออเยี่ยมอ่าคุยเฮ็ดจังไดได้จ้ะ เอาละทีเนี้ย ก็ บัดนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆประสบความความสำเร็จในกระถางฝนตกขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้เพาะ ไปอันเอา กระถางดินมาแล้วจะไปลงอันอยู่สวนสวนก็บ่ได้ไป ว่าจะไปปลูกหลายอย่างทั้งเม็ดบักฮุง ก็เลยไม่ได้ปลูก เอาไปปลูกแล้วหาคอนเทนต์มาลงจังสิแม่จ้ะ เออกลายเป็นสนุกไปวันๆบ่ได้มื้อใดบ่ได้ก็เออหางวกซ้ายงวกขวานำรับลูกรับหลานโอ้ยหมดเวลาเราติดเสียดายเด้มองหาไอ้นู่นไอ้นี่สิมาขอคอมเมนต์เอ่อคอมเมนต์เพื่อนสิมาเบิ่งดีบ่ดีเดี๋ยวสิเอาอันต้นบักพริกไปอันใส่ไว้หน้าบ้านหน้าบ้านดินหน้าบ้านว่างๆสิไปเสียหญ้าเบิ่งทิ้งไว้ บัดทีนี้ก็ สิได้ ดูทั้งสองช่องวันนี้ก็จะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนไปคอมเมนต์เยี่ยมเพื่อนเพื่อนบางคนเข้ามาเด้อค่ะแล้วก็ไม่ทิ้งกันเราก็จะไปด้วยกันไปเรื่อยๆได้ก็ คนไหนได้ก็ไปขอให้โชคดีในกระถางฝนตกขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้เพาะ ไปอันเอากระถางดินมาแล้วจะไปลงอันอยู่สวน สวนก็บ่ได้ไปได้งานใหม่อีกแล้วพริกน้อย พริกน้อยกับอะไรเนาะเอามาเพาะลืมข่าว เอามาโรยโรยดินอยู่ในถังเขาก็ยังไม่มีคนติดตาม เขาเข้ามา เราก็เห็นเขาเข้ามาปุ๊บเราก็กด เออเยี่ยม อ่า คุยเบิ่งดีบ่ดีเดี๋ยวสิเอาอันต้นบักพริกไปอันใส่ไว้หน้าบ้าน หน้าบ้านดินหน้าบ้านว่างๆสิไปเสียหญ้าเบิ่งอยู่กฎระเบียบอะไรเราของเรามันไม่มีกฎเกณฑ์อะไร เพราะมันเพจเพจใหม่ขาวสะอาดอยู่ ก็ไปเปิดไว้ เย็นก็ไปรับอีน้อยๆแต่ว่าไอ้งานเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็คือนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมไปทำงานกันละบ่วันนี้ออกมาหลังบ้าน อันว่าสิมาตากผ้า มาเจอก้าพริกได้บ่พี่น้อง ก้าต้นพริกกำลังขึ้น เอามาเพาะไว้ โอ้สิได้หาอันดินมาขยายไหมจ๊ะ เนี่ย มาลงมาปลูก ปลูกพอได้กินได้ล่ะ ตะไคร้ก็อยู่หน้าบ้านอยู่ อ่า มันจะเป็นของข้างบ้านเขาปลูก ข้างบ้านฝั่งนี้ก็ไม่มีใครปลูก เราก็ไปถางหญ้าไปแหวกแหวกแหวกหาคอนเทนต์มาลงจังสิแม่จ๊ะ เออ กลายเป็นสนุกไปวันๆ บ่ได้ มื้อใดบ่ได้ก็ เออ หางวกซ้ายงวกขวานำเฮายังบ่ได้ก็คอยดูอยู่ข้างหลังนะคะ ดูเพื่อนสำเร็จเราก็มีกำลังใจดี เรายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนได้คุย บ่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ มีแต่อันนู่นให้คิดคอนเทนต์ อันนี้ให้คิด มีงานให้ทำ ยุกยุกยิก โอ้พอถึงเวลาไปมูเยี่ยมฝูงก่อน ไปเยี่ยมไปคอมเมนต์ไปติดตามเพื่อน เพราะว่านี่ก็เปิดอยู่สองช่องจ้ะ อีกช่องหนึ่งไปเปิดเพจ ผู้ใดนั่นก็อยู่เพจแล้วก็อันเข้าไปในเด้อชื่อสุพิษคือกันล่ะค่ะ ไปเปิดเพจไว้ บัดทีนี้ก็ลองไปเปิดเบิ่ง เพราะว่ามันมีเพจเปิดค้างทิ้งไว้ ยังไม่เข้าใช้ ก็เลยไปเปิด เออ ลองดู ลองเข้าไปดูสิ ได้เพิ่มเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มมาเรื่อยๆ เย็นก็ไปรับอีน้อยๆ แต่ว่าไอ้งานเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็คือนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมกัน แล้วก็มีเพื่อนได้คุย บ่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ มีแต่อันนู่นให้คิดคอนเทนต์ อันนี้ให้คิด มีงานให้ทำ ยุกยุกยิก โอ้พอถึงเวลาเข้ามาเด้อค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งกัน เราก็จะไปด้วยกันไปเรื่อยๆ ได้ก็คนไหนได้ก็ไป ขอให้โชคดี เฮายังบ่ได้ก็คอยดูอยู่ข้างหลังนะคะ ดูเพื่อนสำเร็จเราก็มีกำลังใจดี เรายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเบิ่ง ดีบ่ดีเดี๋ยวสิเอาอันต้นบักพริกไปอันใส่ไว้หน้าบ้าน หน้าบ้านดินหน้าบ้านว่างๆสิไปเสียหญ้าเบิ่ง หาคอนเทนต์มาลงจังสิแม่จ๊ะ เออ กลายเป็นสนุกไปวันๆ บ่ได้ มื้อใดบ่ได้ก็ เออ หางวกซ้ายงวกขวานำในกระถาง ฝนตกขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้เพาะ ไปอันเอากระถางดินมาแล้วจะไปลงอันอยู่สวน สวนก็บ่ได้เป็นคนนั้นสำเร็จคนนี้สำเร็จอ๋อเขาเจ้าคือเฮ็ดได้เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็น เฮาอยู่ซื่อๆเฮาก็เฮ็ดตามแม่นบ่ล่ะนี่คือกำลังใจแรงผลักเขาก็ยังไม่มีคนติดตามเขาเข้ามาเราก็ เห็นเขาเข้ามาปุ๊บเราก็กด เออเยี่ยมอ่าคุยปลูกหลายอย่างนี่รู้ว่ายังบ่มีอันเขาเจ้าเอาวัวมาล่ามมากินหญ้า ก็เลย ไม่ค่อย กล้าเอาอะไรไปปลูกข้างบ้านเจ้าของนี่แหละ นี่แหละค่ะ ไองานที่สิได้คืออีกก็คือต้นพริกนี่แหละเดี๋ยวสิหา ถังมาลง ได้งานใหม่อีกแล้วพริกน้อย พริกน้อยกับอะไรเนาะเอามาเพาะลืมข่าว เอามาโรยโรยดินอยู่ในถังทุกอย่าง ทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จ